Yeah.
สอนตั้งค่ายิงหัวเทคนิคการวางเป้า
All day
ทุกรูปแบบ
and all night,
แพทใหม่ ล่าสุด
we'd stay up,
ดูจบติดหัวแน่นอน
it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ช่องมาทีบีครับวันนี้จะมานะครับสอนตั้งค่ายิงหัวนะทุกคนก็
Okay.
จะเป็นการสอนตั้งค่ายิงหัวและการวางเป้านะแบบละเอียด จะเป็นการเทคนิคต่างๆนะครับ ในการวางเป้านะครับแพทใหม่ล่าสุดนะทุกคนก็เราจะไปดูการวางเป้าในเกม แล้วก็จะไปสอนตั้งค่าในเกมด้วยนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่ากราฟิก ตั้งค่ายังไงให้โทรศัพท์ลากหัวง่ายขึ้น แล้วก็เล่นดีขึ้นนะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง ห้าพัน ซับด้วยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่านะครับในเกมนะครับ ก็รับรองนะครับทุกคนถ้าท่านผู้ชมดูจบนะครับ จะยิงหัวติดหัวแน่นอนนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับสำหรับการตั้งค่ากันนะครับ ก็เข้ามาในเกมนะทุกคนก็ การตอบสนองนะครับทุกคนก็ลองกดเข้าไปนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานนี่ไม่มีอะไรนะครับทุกคนการตอบสนองนะครับ มองรอบปรับประมาณหนึ่งร้อยนะครับทุกคนอันนี้คือแนะนำนะครับสำหรับคนที่ไม่ปรับ ดี พี ไอ นะครับทุกคนก็แนะนำให้ปรับหนึ่งร้อยนะครับ หรือประมาณเก้าสิบห้านะทุกคนก็อันนี้คือสูงสุดของอาการตั้งค่าในเกมแล้วนะทุกคน ก็สำหรับกล้อง red dot นะครับ ปรับประมาณเจ็ดสิบนะครับนี่ปานประมาณปานกลางนะครับทุกคนส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณหกสิบนะครับทุกคนหกสิบห้านะครับ อ่า scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณหก ห้าสิบห้านะทุกคนประมาณนี้แล้วก็ลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณสี่สิบนะครับทุกคนอ่าประมาณนี้ สี่สิบเป๊ะๆนะทุกคนสี่สิบเป๊ะๆแล้วก็ด้านล่างนะครับทุกคนสำหรับอ่ามุมมองอิสระนะครับใครที่ไม่เล่นนะครับให้ปรับศูนย์นะครับส่วนใครที่เล่นนะทุกคนก็ให้ปรับประมาณเจ็ดสิบห้านะครับทุกคน ประมาณนี้ ก็สำหรับการตั้งค่า ดี พี ไอ นะทุกคนก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับปรับ ดี พี ไอ ปานกลางนะครับแล้วอยากให้มันเร็วนะทุกคนแนะนำนะครับก็ปรับมองรอบนะครับหนึ่งร้อยอย่างที่ตอนแรกบอกไว้นะครับ ส่วนก็สำหรับใครนะครับที่ปรับสูงมากนะครับเช่น ดี พี ไอ ตั้งแต่แปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับ หรือไปมากกว่านั้นนะครับทุกคนก็แนะนำนะครับถ้าสำหรับใครที่แบบกลัวลากหัวเลยหัวนะครับทุกคนก็ แก้วิธีง่ายๆก็คือลดมองรอบลงนะครับจากหกสิบนะครับเหลือห้า จากจากร้อยเหลือห้าสิบก็พอแล้วครับทุกคนประมาณนี้นะครับทุกคนก็ลองไปปรับใช้กันได้นะทุกคน ต่อไปนะครับสำหรับการควบคุมนะครับทุกคนก็ช่วยเล็งนะครับให้เปิดปกตินะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้ายให้แสดงตลอดนะครับเป็นอาวุธด่วนให้เปิดนะครับทุกคนเมื่อกี้ถ้าใครดูไม่ทันย้อนกลับไปดูนะครับส่วนโหมดวิ่งนะครับเป็นทั่วไปนะครับเทคนิคลับนะครับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับทุกคนคีฟรีนะครับเป็นแบบเดิมนะครับสัญลักษณ์ความเสียหายก็ให้เป็นแบบเดิมนะครับทุกคนเปลี่ยนปืนอัตโนมัตินะครับให้เปิดนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับแล้วแต่เลยครับทุกคนส่วนด้านล่างนะทุกคนก็มุมปุ่มยิงนะครับเป็นแบบใหม่แล้วก็รายละเอียดเพื่อนร่วมทีมนะครับเป็นโปร่งแสงนะครับทุกคน ก็อาจจะพูดเร็วไปนิดนึงก็ถ้าใครดูไม่ทันก็ลองย้อนไปดูนะครับทุกคน ก็สำหรับการตั้งค่าการควบคุมนะทุกคนก็ปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับทุกคนก็อันนี้ขนาดนะครับของผมปรับมานานนะครับ ก็แล้วแต่ความคุ้นชินของท่านผู้ชมนะครับทุกคนก็ลองไปปรับตามใช้กันได้นะครับทุกคน ก็ผมเล่นสี่นิ้วนะทุกคนก็จะลองปรับตามปุ่มตามผมก็ได้นะครับ เมื่อกี้คือปุ่มสับปืนธรรมดานะครับ แล้วก็อันนี้คือปุ่มนั่งนะครับ ส่วนอันนี้คือปุ่มสับปืนด่วนนะทุกคนก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือปุ่มไอวอลนะครับทุกคนอยู่ด้านบนด้านบนซ้ายนะครับทุกคน แล้วก็อันนี้คือปุ่มวิ่งนะครับทุกคน อ่าปรับประมาณนี้ แล้วก็ด้านบนนะครับเป็นปุ่ม scope นะครับ อยู่ด้านบนซ้ายเหมือนกันนะครับทุกคน อ่า แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นปุ่มสับปืน อ่า ปุ่มยิงซ้ายนะครับทุกคนประมาณนี้ แล้วก็อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ กระโดดอยู่ด้านบนขวานะครับทุกคน ปรับประมาณนี้ครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่า อ่า เป็นปุ่มใหม่นะทุกคน ก็มันจะมีโหมด auto นะครับ อยู่ในปืนใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นโหมดเวลานะครับ เป็นหลอดเวลาต่างๆ ที่น่าจะอยู่ในโหมดจัดอันดับหรือโหมดทั่วไปนะทุกคน ส่วนนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ อยู่ด้านบนขวาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับทุกคน เราเล่นสี่นิ้วนะครับ เป็นปุ่มกระโดดกับ ice wall นะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ เราอยากจะไปปรับตามนะครับ ก็เล่นสี่นิ้วแบบผมนะครับทุกคน ส่วนปุ่มยิงซ้ายก็ปุ่มยิงขวานะครับ สามารถปรับตามกันได้นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปนะทุกคนก็ อ่า สำหรับการเก็บของอัตโนมัติ อันนี้ไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะครับทุกคนก็เราจะไม่ได้ อ่า เจาะจงอะไรมากนะทุกคน มันก็จะมีการปรับนะครับ เป็นโหมดทั่วไปกับโหมดแข่งขันแบบทีมนะครับทุกคน ก็จะมีความสำคัญนะทุกคนกับค่าเริ่มต้นนะครับ ก็จะลองปรับตามได้นะครับทุกคน ส่วนค่าเริ่มต้นมันจะไม่มี อ่า ความสำคัญนะครับ ความสำคัญก็ สำหรับโหมดแข่งขันแบบทีมมันจะมีนะครับ ให้ปรับตั้งค่านะครับทุกคน อ่า ส่วนโหมดทั่วไปก็จะไม่มีนะครับทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับทุกคนก็สำหรับใครนะครับที่เล่นภาพสูงระดับสูงได้นะครับทุกคนก็ใครที่แบบว่ามือถือนะครับ ลื่นพอที่จะเล่นได้นะครับทุกคนก็ก็ให้แนะนำให้ปรับเปิดให้สุดนะครับ ใครเปิดขั้นสูงได้สุดนะครับ ก็เปิดไปเลยนะครับทุกคน ส่วนใครที่เล่นขั้นสูงสุดไม่ได้ก็ให้ปิดหมดนะครับทุกคน แล้วก็เหลือจะเปิดแค่ frame rate อย่างเดียวนะครับทุกคน ก็ลองไปปรับตามกันดูได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดความชินนะทุกคน ก็ต่อไปนะครับทุกคนกราฟิกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่แบบว่าเล่นมาตรฐานนะครับ ก็คือแบบว่าเล่นขั้นสูงไม่ได้นะครับทุกคนก็เล่นมาตรฐานให้ปรับ frame rate สูง หรือว่าเป็นทั่วไปก็ได้นะครับทุกคนประมาณนี้ครับทุกคน ต่อไปนะทุกคนก็ระบบสั่นนะทุกคนอ่าอันนี้คือแบบไม่ได้มีความจำเป็นในการเล่นนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะปรับนะครับ มันจะมีการตั้งค่าสั่นต่างๆ ตั้งแต่การยิงการสังหารต่างๆนะครับทุกคนทุกอย่างนะครับทุกคนปรับตามเลือกตามใจนะครับ จะเปิดแค่อย่างเดียวก็ได้นะครับทุกคนเลือกได้นะครับตามใจนะครับ แต่ของผมนะครับปิดไปนะเพราะเราไม่ได้เล่นนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการตั้งค่าในเกมนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูการวางเป้านะครับ ก็เข้ามานะครับ การวางเป้านะครับทุกคนก็ เราจะซื้อปืน เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ วันนี้เราจะมาสอนแบบละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ลากแบบตัว J หรือว่าเป็นการ ยิงหัวเป็นแบบลากขึ้นลากลง ลากตรงๆธรรมดา หรือว่าจะเป็นการเอาเป้าไว้ได้ด้านบนซ้ายนะครับทุกคน หรือด้านบนขวานะครับ ก็เนี่ยทุกคนเราจะลองบนขวานะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่ผมใช้และติดจริงประจำนะทุกคน คือแบบว่าใครๆก็สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าลากได้พอเหมาะนะครับ เห็นไหมครับ ก็เอาเป้าไว้ด้านบนซ้ายนะครับ ลากขึ้นลากลงนะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับทุกคน นี่ระยะไหนก็ติดนะครับ ระยะใกล้เมื่อกี้นะครับทุกคน ก็เราจะมาลองนะครับ ปืนอื่นบ้างนะครับ เช่นปืน Woodpecker นะครับ สับปืนนะครับทุกคนกับปืน อ่า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หรือลูกซองนะครับ นี่อันนี้คือเราจะวางเป้าใต้เท้านะครับ ซึ่งใต้เท้ากับกลางตัวมันไม่ต่างกันมากนะครับ ซึ่งมันอยู่ในแนวตรงเหมือนกับการลากตรงธรรมดานะครับ อันนี้คืออยู่ในแรกลากตรงธรรมดาประมาณนี้ แล้วก็เราจะลองสับปืนดูนะครับทุกคน อันนี้คือ Desert นะครับสำหรับปืน Desert นะครับ ก็คือลากแบบไหนก็ได้นะครับ มันอืมมันก็คล้ายๆกันนะครับทุกคนก็เห็นไหมครับทุกคน เราจะลากด้านซ้ายด้านขวานะครับ อันนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับ อีกอย่างนึงคือนะครับทุกคนก็ใครอยากได้เทคนิคที่แบบว่าอ่าลากแล้วแบบไม่ได้เจาะจงอะไรมาก ก็เป็นการแบบว่าให้มองศัตรูนะครับเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ด้านบนซ้ายด้านบนขวาหรือด้านข้างนะครับ อ่าประมาณนี้ เห็นไหมครับทุกคนเราเอาเป้าไว้ด้านด้านซ้ายนะครับ เราลากขึ้นเหมือนแบบขีดถูกหรือตัว J นะครับทุกคนม้วนขึ้นนะครับ มันก็จะติดหัวอย่างนี้นะทุกคน ก็รับรองนะท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอ่าใช้สูตรวางเป้าอย่างนี้นะครับ หรือวางเป้าแบบไหนนะครับ มันก็จะติดหัวแน่นอนนะทุกคนก็แต่อาจจะไม่ได้ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเออแน่นอนนะคนคนเราก็ไม่ได้สามารถจะแบบคุมการลากแบบเดิมได้ตลอดนะทุกคนเห็นไหมทุกคน ก็เอาเป้าด้านบนซ้ายลากขึ้นนะครับ ลากแบบตัว J ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน อันนี้คือแบบ Woodpecker ติดหัวง่ายมากเลยครับทุกคน ติดหัวแดงเถื่อนนะครับ ของผมนี่คือแบบว่ามองรอบนะครับ ปรับประมาณ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ นะทุกคน ก็ประมาณนี้ แล้วก็ผมปรับ ดี พี ไอ สูงนะครับ ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งมันก็สูงกว่าคนปกติที่เล่นนะครับทุกคน ประมาณนี้ ก็อันนี้นะครับทุกคน ก็ใครอยากจะพิ้วๆแบบผมก็ลองปรับตามได้นะครับ ดี พี ไอ นะครับ แต่ถ้าใครกลัวแบบว่ามันสูงเกินไปก็ปรับมองรอบลดลงอย่างที่ผมบอกนะครับ และนี่ครับทุกคนเราจะลองระยะจูบนะครับ ระยะใกล้นะครับ เอาเป้าไว้ตรงกลางตัวแล้วก็ลากขึ้นแรงๆนะครับทุกคน ซึ่งสูตรนี้ยังไงก็ติดหัวนะครับ เป็นสูตรเดิมนะครับ อันนี้คือแบบว่าเอาเป้าไว้ใกล้ๆหัวนะครับ ลากขึ้นตรงๆ อย่างนี้นะครับ เป็นสูตรเดิม แต่มันจะติดยากกว่าการที่เราเอาเป้าไว้ด้านข้าง ลากขึ้นเหมือนตัว J แต่เป็นระยะจูบนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ม้วนแบบเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้นะครับ ม้วนขึ้นปุ๊บ มันติดหัวนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นระยะไหนนะครับ สามารถลากได้นะครับ ระยะไกล ระยะกลางนะครับ ก็ได้บอกไปหมดแล้วนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการลากหัวลองโดดยิงดูครับทุกคน ปึ๊บ เห็นไหมครับทุกคน สับปืนกับ ดี อาร์ Woodpecker นะครับ แล้วก็ อาร์ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับทุกคน ก็ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะครับทุกคน เนี่ยทุกคนก็เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นเนี่ยครับทุกคน อ่า ไว้บนซ้ายลากขึ้นเนี่ย นี่คือเราลองระยะใกล้นะครับทุกคน นี่ใช้วิสูตรอื่นลากระยะใกล้ก็ติดหัวเหมือนกันนะทุกคน แค่เวลาสถานการณ์ที่ศัตรูเดินซ้ายเดินขวานะครับ ก็ลากไปด้านซ้ายนะครับศัตรูเดินไปขวาก็ลากไปด้านซ้ายด้านขวานะครับทุกคนก็ไม่ไม่ว่าจะด้านไหนนะครับทุกคนก็ติดหัวได้หมดนะครับทุกคนเห็นไหมครับทุกคน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูแบบแถมหน่อยนะครับทุกคนเห็นไหมครับสับปืนแดงเถื่อนนะครับนี่เราจะมาลองแบบว่าเป็นหุ่นนะครับจริงๆนะครับที่ทดลองในฟรีสไตล์นะครับเห็นไหมครับทุกคนอันนี้เหมือนของจริงนะครับปึ๊บลากนะครับเอาเป้าด้านซ้ายนะครับแบบเร็วๆนะครับนี่คือลากแบบเร็วๆนะครับปึ๊บเห็นไหมครับติดหัวแบบโอ้โหติดต่อกันเยอะมากนะทุกคนนี่ถ้าวางเป้าแบบพอดีเป๊ะๆนะครับทุกคนก็ รับรองว่าจะติดหัวแดงเถือกนะครับอืมเห็นไหมครับทุกคนนี่มันก็จะติดง่ายนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ดูถึงตอนนี้ครับแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคนก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ถึง ห้าพัน ซับนะครับก็ใครอยากจะให้ทำคลิปมาสอนอะไรนะครับทุกคนก็บอกได้นะครับก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปใหม่นะครับ ไปดูไฮไลท์กันเลย
Six six. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next, so feeling like I'm Curry, how I'm balling on a West Wall. If you told me back then, oh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net out. Yeah, I'm shining bright, got me feeling like I'm next, so feeling like I'm Curry, how I'm balling on a West Wall. If you told me back then, oh, I never would've guessed so. Now the way I'm winning, I might have to cut the net out. I said I've been slaving, dog, let me see the money, ayy. Now I'm popping, ooh, they looking at me funny, ayy. I was in the rain, waiting for these sunny days. Made it through, you can't tell me I don't love this, ayy. On my way to that show, told them pipe down, I don't need no hoes. I've been out with my bros, even back then I knew I.